สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ Saranrom Coin Channel นะครับ ช่อง YouTube นะครับ ก็วันนี้จะมานำเสนอเรื่องอะไร มาติดตามกันเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอนะครับอ๋ออย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ ได้มาดูกันนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเหรียญนี่นะครับ ห้าสิบ สตางค์นะครับ นี่ ห้าสิบ สตางค์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมันจะมีสองแบบนะครับ นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทองเหลืองนะครับ จะเป็นซีรีส์เก่านะครับ นี่ อันนี้ทองแดงนะครับ ซีรีส์ใหม่นะครับ เหรียญพวกเนี้ยมีปีพศที่ผลิตน้อยอยู่นะครับ ที่เป็นที่ต้องการของนักสะสมก็คือเนี่ยนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สตางค์ก็จะมีปี สี่สอง สี่สี่ ห้าสิบ สตางค์ก็จะมีปี สามสี่ สามศูนย์ ซึ่งปีพวกเนี้ยจะเป็นตัวเหรียญซีรีส์เก่านะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับ เป็นตัวเหรียญซีรีส์เก่าตัวนี้นะครับ นี่ คือเป็นรูปในหลวง นี่นะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ ถ้าแบบนี้ก็เป็นดูง่ายๆก็คือพูดง่ายๆคือเป็นพระเศียรเล็กนะครับ แต่ว่าอีกชนิดหนึ่งก็คือซีรีส์ใหม่นะครับ ก็คือเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าเหมือนกัน แต่จะเป็นซีรีส์ใหม่พระเศียรใหญ่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งเราจะใช้แยกเหรียญซีรีส์ใหม่ ตัวนี้ออกจากซีรีส์เก่า เพราะเราจะค้นหาเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับ ที่เป็นที่ต้องการของนักนักสะสม ซึ่งเป็นเหรียญซีรีส์เก่าตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเข้าใจไหมครับ นี่นะครับอีกครั้งนะครับ เหรียญที่มีความต้องการของนักสะสมนะครับ ที่ผลิตน้อยนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า สตางค์ ปี สี่สอง สี่สี่ แล้วเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ ปี สามสี่ แล้วก็ สามศูนย์ นะครับ อันนี้คือหลักๆนะครับ ซึ่งเหรียญ <coughs> พวกเนี้ยจะเป็นเหรียญตัวเก่านะครับ เข้าใจนะครับ เป็นเหรียญซีรีส์เก่านะครับ เป็นทองแดง เอ้ยไม่ใช่ เป็นทองเหลืองนะนะครับ ตอนนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคสำหรับเพื่อนๆที่มีเหรียญแบบเนี้ยเยอะๆนะครับ เนี่ย เยอะๆนะครับ ซึ่งอาจจะปนกันนะครับ ถ้าเหรียญเยอะๆเพื่อนๆก็ต้องสมมุติว่ามีเหรียญ หนึ่งพัน เหรียญเพื่อนๆก็ต้องดูทั้ง หนึ่งพัน เหรียญนะครับ แต่ผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับ วิธีแยกเหรียญสองชนิดออกจากกันนะครับ อันนี้คือเหรียญซีรีส์ใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่รุ่นใหม่ที่เรา เราไม่ได้หาตัวนี้นะครับ นี่นะครับพระเศียรใหญ่ ซีรีส์ซีรีส์ใหม่เราไม่ได้หาตัวนี้นะครับเราจะหาเหรียญ ตัวนี้นะครับซึ่งจะมาดูพศซึ่งถ้าสองชนิดนี้ นี่นะครับรวมกันแบบนี้ นี่ เราจะมีวิธีการยังไงที่จะ คัดแยกเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องดูทั้งหมดนะครับเราจะเลือกดูเฉพาะ แยกเหรียญซีรีส์เก่าออกจากซีรีส์ใหม่นะครับ ด้วย อุปกรณ์อะไรนะครับนี่ก็ใช้ ตัวนี้นะครับแม่เหล็กในการช่วยนะครับ อันนี้ก็คือสั่งทำได้นะครับสำหรับ ด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับท่านที่ เหมือนมืออาชีพเหมือนผมนี่แหละด้านเหรียญนะครับก็ควรจะมีตัวนี้ไว้นะครับสั่งทำได้ตามโรงกลึงหรือว่าร้านรางน้ำอะไรก็ได้นะครับด้านในนี่จะเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กลำโพงตู้ลำโพงนี่แหละครับแล้วก็ให้เขามาหุ้มกับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็มีตะแกรงตัวนี้ เดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึงก่อนลักษณะคุณสมบัติของเหรียญซีรีส์ใหม่ที่เราไม่ได้ค้นหาก็คือ มันจะมีลักษณะคือแม่เหล็กดูดติดนี่นะครับ อย่างนี้ นี่คือเหรียญซีรีส์ใหม่ที่ผมแลกมานะครับ นี่แม่เหล็กดูดติดเพื่อนๆหลายท่านก็คงจะรู้แล้วนะครับว่า จะใช้แม่เหล็กในการคัดแยกเหรียญซีรีส์ใหม่ออกจากซีรีส์เก่านะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องดูเหรียญทั้งหมดนะครับ นี่ผมมีตัวนี้ตัวช่วยเป็นตะกร้านะครับนี่วางไว้แบบนี้ อันนี้ผมเทปนไปแล้วนะครับนี่แล้วก็เราก็ใช้แม่เหล็กดูด ดูด นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เหรียญซีรีส์ใหม่ก็จะติดแม่เหล็กออกมานะครับเหรียญซีรีส์ใหม่นี่คือเหรียญที่เราไม่ได้ เราไม่ได้เราไม่ได้ต้องการจะหาปีพศนะครับนี่นะครับ นี่ นี่เราก็ใช้ดูดออกมาแล้วก็ทำแบบนี้ดึงแม่เหล็กออก นี่ นี่นะครับ คือเหรียญซีรีส์ใหม่เอาออกไป เราจะหาปีพศจากเหรียญซีรีส์เก่า นะครับ ใช้แม่เหล็กช่วย ทันไหมครับเพื่อนๆ ดูดออกให้หมดเลย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับบางท่านก็อาจจะรู้แล้วแต่ว่านักสะสมรุ่นใหม่ๆถ้ายังไม่ยังไม่เคยรู้เทคนิคนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ดูดออก ดูซิว่ายังมีหลงเหลืออยู่ไหม นี่ นี่นะครับ ดูดออกมาหมดเลยนะครับ เป็น ซีรีส์ใหม่ ทั้งรอเก้าแล้วก็รอสิบนะครับ เห็นไหมครับ นี่อันนี้ติดมาหนึ่งเหรียญ นี่ครับ เราแยกออกมาแล้ว ทำให้เรา ยังไงครับ ลด ลดเวลาในการคัดแยกเหรียญทั้งหมดนะครับ สมมุติ มีเหรียญอยู่ หนึ่งพัน เหรียญ เราไม่ต้องดูทั้ง หนึ่งพัน เหรียญ เราดูดออกมาแล้ว ห้าร้อย เหรียญ เราก็จะเหลือเหรียญอีก ห้าร้อย เหรียญ เราก็มาคัดปีพศแค่ ห้าร้อย เหรียญ สำหรับท่านที่มีเวลานะครับ นี่ก็ดู ปีพศ นี่นะครับ ห้าสิบ สตางค์ก็ปี สามสิบ แล้วก็ สามสิบสี่ นะครับ หลักๆที่เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ อันนี้คือเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ ส่วนเหรียญ 25 สตางค์ก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับ ใช้แม่เหล็กดูดออก แล้วก็เราก็มาดูว่าคัดหาปีพศ นะครับ นี่ สำหรับท่านที่มีเวลาเหลือเยอะๆ อาจจะดูตัวนี้ด้วยก็ได้ เผื่อว่าจะเป็นพระเศียรตรงนะครับ พระเศียรตรงก็รับซื้อนะครับ มีราคาเหมือนกัน อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกลับนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ ผมก็แลกเหรียญมา นานแล้วแหละ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำแบบนี้ ช่วงก่อนงานไม่เยอะผมจะมีเวลาทำแบบนี้บ่อย ผมจะเจอบ่อยก็คือเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปีสามสี่นะครับ ที่เจอ ปีสามศูนย์ยังไม่เคยเจอเลย <laughs> ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับการ ลดเวลาในการ คัดแยกเหรียญเพื่อที่เราจะได้มีเวลาเนี่ย มาดูพศนะครับ ที่เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ก็น่าจะได้ความรู้กันบ้างนะครับ กับคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ เหมือนตัวนี้ก็มีราคานะครับ เพื่อนๆ ถ้าว่าไม่ถ้าคัดพศแล้วไม่ไม่ไม่ ไม่เจอพศที่ต้องการอ่ะ เหมือนเหรียญทองเหลืองตัวเนี้ยเป็นเหรียญตัวเก่า ผมเคยเห็นในกลุ่มซื้อขายก็ ก็มีราคาอยู่นะครับ ถ้า สองร้อยเหรียญ สองร้อยเหรียญ สองร้อยเหรียญก็จะขายกัน สองร้อยบาทขึ้นไปอ่ะ ตกเหรียญละหนึ่งบาทนะครับ นี่นะครับ แต่เขาจะรับซื้อกันปริมาณเยอะๆนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ เอาไปคัดแยกได้ครับ ตัวนี้สังเกตง่ายๆนะครับ ใช้แม่เหล็กดูด นี่นะครับ เหรียญซีรีส์เก่าแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ เนี่ยไม่ติดมาเลยนะครับ ส่วนเหรียญซีรีส์ใหม่ตัวนี้ นี่นะครับ แม่เหล็กก็จะดูดติดออกมาเลยนะครับ อันนี้ ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับ ท่านที่มีเหรียญเยอะๆที่ต้องการคัดแยกนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาสามารถนำไปใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ กับเทคนิคนี้นะครับ แม่เหล็กนี่นะครับ นี่แต่เราน่าจะเหมือนผมเนี่ยหาอะไรมาลองสักหน่อยเพื่อที่จะจะได้ไม่ต้องมาแกะแม่เหล็กแบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็ดูดออกมา แยกใส่อันนี้ เราไม่ต้องมาแกะจากแม่เหล็กโดยตรงนะครับมันมันจะทำให้เสียเวลานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับที่มีเหรียญเยอะๆแล้วก็ประหยัดเวลาก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ Saranrom Coin Channel นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสอบถามเรื่องเหรียญจะส่งเหรียญมาขายกับทางช่องนะครับก็นี่นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับส่งรูปเหรียญมาสอบถามราคากันได้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นรายการรับซื้อนะครับหลักๆนอกเหนือจากนี้ก็ผมก็จะทำคลิป ประกาศรับซื้อทางช่อง YouTube นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด คลิปที่ผมจะมานำเสนอจะมาอัปเดตเทคนิคต่างๆราคารับซื้อแล้วก็ ความรู้เรื่องเหรียญ ที่จะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับกับนี่ เหรียญซีรีส์ใหม่แล้วก็ซีรีส์เก่าง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับก็เจอกันนะครับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ